ซึ่งถ้าฟังดูแล้วเหมือนกับว่าคนที่จะใกล้ชิดกับเขามากที่สุดก็คือพ่อแม่มากกว่าครูที่จะต้องเป็นคนสอนภาษาอังกฤษให้ แต่ต้องยอมรับว่าพ่อแม่หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าตัวเองภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งหรือภาษาที่สองก็ไม่ได้เก่งอะไร แล้วจะมีปัญญาไปสอนลูกให้มีความเชี่ยวชาญอีกภาษาหนึ่งขึ้นมาได้
ครับ ครับคำถามนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็คนถามเยอะ
อืม
ผมตอบอย่างนี้ครับ ก็คือถ้าเราเข้าใจแล้วว่าธรรมชาติของการเรียนรู้ภาษาคือการเลียนแบบ การขัดเกลาการเลียนแบบแล้วจากความรู้สึกนั้นนะ
อืม
ความถี่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับทีนี้ถามว่าความถี่ที่เกิดขึ้นได้เนี่ย
อืม
คนที่จะสร้างความถี่ได้ระหว่างครูกับพ่อแม่ พ่อแม่อยู่กับลูกตอนเล็กๆ เกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
หนึ่งต่อหนึ่งครูเนี่ยต้องดูแลเด็กนักเรียน สามสิบ คน สี่สิบ คน ภาษาที่สอง สัปดาห์นึงสอนประมาณสัก ห้าสิบ นาที สองคาบ มันไม่พอ ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าแล้วพ่อแม่ภาษาอังกฤษอ่อนมาก
อืม
ผมบอกว่าอย่าว่าแต่อ่อนเลย ศูนย์เลยก็สอนได้ สอนได้ยังไงรู้ไหมครับ พ่อแม่ก็เรียนรู้สิครับ พร้อมลูก เรียนรู้คำนี้สมมติภาษาอังกฤษไม่รู้เลยนะครับคำแรกที่รู้ครับ
อืม อืม
ออกเสียงให้ถูกต้อง ออกเสียงให้เคลียร์ สร้างความรู้สึกให้เด็กรับรู้ สอนคำเดียว ก็ได้แล้ว
อืม
พอได้คำเดียวเด็กรู้สึก ก็ถามตัวเองต่อว่า เอ๊ะควรจะเรียนรู้เพิ่มได้ไหม
อืม
ได้ก็เพิ่ม สองคำ สามคำ สิบคำ ร้อยคำ คำศัพท์ได้มากเพียงพอระดับหนึ่ง เอาคำเหล่านั้นมาเชื่อมต่อเป็นวลี
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่าการเปลี่ยน พ่อแม่เป็นครูภาษา ง่ายกว่าเอาครูภาษาเป็นพ่อแม่ ถ้าสองอย่างต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นผมมุ่งเน้นไปที่พ่อแม่แล้วให้พ่อแม่ฝึกฝนตัวเอง
อืม ครับ
ถ้ามองในแง่บวก พ่อแม่ก็ถือมีโอกาสที่จะปรับปรุงตัวเองให้พูดภาษาที่สอง
อืม
เพราะมีเป้าหมายคือแรงบันดาลใจคือลูกอยู่แล้ว
ครับ
ผมว่ามุ่งมั่นกว่าที่ตอนสอบด้วยอีก
อืม อืมครับ
นะครับ นี่คือเหตุผลว่าพ่อแม่อ่อนภาษาอังกฤษก็สอนได้ มองในแง่บวกเรียนรู้พร้อมลูก เรียนเสร็จแล้วก็สอนเลย
อืม